โรงเรียนบ้านโพนสวาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 บ้านโพนสวาง ตำบลหนองแวงใต้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่ประมาณ 11 ไร่ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 108 คน ระดับประถมวัยจำนวน 27 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 80 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ข้าราชการครูจำนวน 9 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูธุรการจำนวน 1 คน ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนมีการพัฒนาการศึกษาโดยมีวิสัยทัศน์ คือ ภายในปีพุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านโพนสวาง เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ภายใต้การมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาโรงเรียน สู่การปฏิบัติจริง โดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับผลการจัดการศึกษา สภาพปัญหา ความต้องการพัฒนาโรงเรียน กำหนดกลยุทธ์ที่เชื่อมโยง และสอดคล้องกับแนวทางการดำเนินการโรงเรียนกองทุนการศึกษา 3 เสาหลัก ได้แก่ เสาที่ 1 ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ เสาที่ 2 ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เสาที่ 3 ปลูกฝังวินัย คุณธรรมจริยธรรม สอดคล้องมาตรฐานการศึกษา ครอบคลุม 5 กลยุทธ์ของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาครูให้มีศักยภาพ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โครงการพัฒนาศักยภาพครูสู่ครูมืออาชีพ ผลการพัฒนาตามตัวชี้วัด ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างรอบด้าน ผ่านกิจกรรมศึกษาดูงาน กิจกรรมการอบรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในระดับดีขึ้นไป และมีความสามัคคี ความสัมพันธ์อันดีต่อกัน กลยุทธ์ที่ 2 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมทัศนศึกษา ส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมพัฒนากระบวนการเรียนรู้ กิจกรรมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และกิจกรรม1คนชวนอ่านล้านคนตื่นรู้ ผลการพัฒนาตามตัวชี้วัด นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาทำให้สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีความเป็นเลิศด้านต่างๆ ได้พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มความสามารถ การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาทิ ปีการศึกษา 2564 คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 80.07 ปีการศึกษา 2565 คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 88.40 ผลต่างระหว่างปี บวก 8.33 การประเมินคุณภาพผู้เรียนยังไม่ประกาศผล การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 วิชาภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 53.44 วิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 22.26 วิชาวิทยาศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 38.75 วิชาภาษาอังกฤษ คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 25.26 กลยุทธ์ที่ 3 การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ผ่านโครงการคุณธรรมทุกพื้นที่ความดีทั้งโพนสวาง กิจกรรมอบรมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ผลการพัฒนาตามตัวชี้วัด กลยุทธ์ที่ 4 การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โครงการทักษะชีวิต กิจกรรมหนูน้อยสารสนเทศ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการทักษะอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมความพอเพียงเลี้ยงชีพได้ กิจการสหกรณ์ในโรงเรียน กิจกรรมส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลการพัฒนาตามตัวชี้วัด กลยุทธ์ที่ 5 การบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพ โครงการบริหารจัดการคุณภาพภายในโรงเรียน กิจกรรมจัดทำข้อมูลและสารสนเทศ กิจกรรมสนับสนุนสาธารณูปโภค กิจกรรมพัฒนาระบบประกันคุณภาพโรงเรียน กิจกรรมการนิเทศภายใน กิจกรรมระดมทรัพยากรและลงทุนเพื่อการศึกษา กิจกรรมดูแลและช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กิจกรรมทะเบียนและการวัดผลประเมินผล กิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมกีฬา กิจกรรมตรวจสุขภาพ กิจกรรมวัดน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ กิจกรรมอบรมส่งเสริมสุขภาพ ผลการพัฒนาตามตัวชี้วัด แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาทักษะคุณลักษณะ 5 ประการ กระบวนการคิด ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยอยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ด้วยรูปแบบการดำเนินกิจกรรม สว่างโมเดล 3 ฐานการเรียนรู้ เพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ฐานการเพาะปลูก ฐานการเลี้ยงสัตว์ ฐานการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ ข้อมูลนักเรียนทุนการศึกษาของโรงเรียน ปัจจุบัน และส่งต่อระดับที่สูงขึ้น สร้างคนดีให้บ้านเมือง โรงเรียนบ้านโพนสวาง ขอขอบคุณค่ะ